สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี และทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดนครนายกกับที่ดินสวย บ้านสวนวิวเขาล้อม ติดคลองน้ำใสนะครับ เรามาชมจากภาพมุมสูงกันก่อนเลยนะครับ ถ้าเรามองจากภาพมุมสูงลงไป เราก็จะเห็นขอบเขตพื้นดินของแปลงที่ดินทั้งหมดเลยนะครับ และสถานที่ใกล้เคียงอยู่ใกล้ๆก็จะมีรีสอร์ทชุมชนหมู่บ้านล้อมรอบนะครับ แต่ไม่แออัดไม่เปลี่ยวเป็นส่วนตัวมากนะครับ ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะ เป็นถนนหินคลุก แยกมาจากถนนลาดยางต่อด้วยถนนคอนกรีต เข้ามาเป็นถนนหินคลุกนะครับ แยกมาจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตร ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนสาธารณะยาวขนานตามถนน ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตรนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล ยี่สิบหก เมตรนะครับ ถ้าเรามองจากมุมสูงลงไปนะครับ เราก็จะเห็นวิวเขาใหญ่ล้อมรอบ มีภูเขาหลายลูกสลับซับซ้อนกันอยู่นะครับ อย่างสวยงาม ภูเขาก็จะอยู่ใกล้ๆ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครันนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม สัญญาณโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ มีครบ สถานที่ราชการที่อยู่ใกล้เคียงก็จะมีองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้ง สองจุดเจ็ด กิโล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหินตั้ง สองจุดเก้า กิโล โรงพยาบาลจังหวัดนครนายก สิบสี่ กิโลนะครับ ระยะทางจากกรุงเทพมหานครมาแปลงที่ดินก็ประมาณ เก้าสิบสอง กิโล เริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ระยะเวลาการเดินทางก็ไม่เกิน สอง ชั่วโมง ส่วนเรื่องความสะอาดก็มีระบบเก็บขยะมูลฝอยขององค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ เป็นบ้านสวนอีกแห่งหนึ่งที่มีครบทุกอย่างนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับเจ้าของบ้านกันนะครับ ให้ท่านได้อธิบายเกี่ยวกับบ้านและสวนของท่านนะครับ เชิญพบกับท่านเจ้าของบ้านได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่พูดเกี่ยวกับรายละเอียดของบ้านแล้วก็พื้นที่ทั้งหมดในบ้านนะครับผม
ได้เลยค่ะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ สี่ไร่ สี่สิบห้า ตารางวา เอ่อตั้งอยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ด้านหน้าของที่ดินเนี่ยจะติดถนนส่วนด้านหลังเนี่ยจะติดคลอง นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำ เอ่อน้ำธรรมชาตินะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีแน่นอนค่ะ จะปลูกต้นไม้จะทำสวนไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความแห้งแล้ง เรื่องน้ำท่วมไม่มีที่นี่ ด้านหน้าติดถนนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร ค่ะ
ครับ ส่วนด้านหลังพี่ติดคลองน้ำติดอะไรไหมครับพี่
ด้านหลังติดคลองค่ะ
ครับ ติดคลองประมาณกี่เมตรครับพี่
ค่ะ เจ็ดสิบกว่าเกือบแปดสิบค่ะ
เจ็ดสิบกว่าเมตรเกือบแปดสิบนะครับ
ค่ะ
แล้วบ้านพักมีทั้งหมดกี่หลังครับพี่
ทั้งหมดมีสามหลัง เอ่อ อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีอันนี้หลังใหญ่หลังใหญ่ติดกับหลังเล็กเนี่ยค่ะ
หลังใหญ่นะครับ ครับ อันนี้คือหลังเล็ก
หลังใหญ่เนี่ยจะมีสามห้องนอน เอ่อ แล้วก็มีแอร์ห้องละตัว ห้องละตัวนะคะ ก็คือมีแอร์สามเครื่อง
มีแอร์ทั้งหมดสามเครื่อง
ใช่ค่ะจะเป็นบ้านยกพื้นสูงเห็นไหมคะว่าสูงเนี่ยคือสูงพอประมาณ ไม่ได้เตี้ยเกินไปที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ เอ่อ แล้วก็ไม่สูงเกินไปที่จะทำให้คนที่เดินขึ้นข้างบนเนี่ยเดินด้วยความยากลำบาก เพราะฉะนั้นคือมันเป็น เอ่อ เหมือนบ้านนึกบ้านสภาพที่สมัยก่อนที่ว่ายกพื้นสูง แล้วก็สามารถใช้พื้นที่ใต้ถุนได้ เป็นใต้ถุนเปิดโล่ง เพราะฉะนั้น เอ่อ ไม่ว่าจะหน้าร้อนหรืออะไรเนี่ย ลมเนี่ยจะโฟลว์ ลมดีมาก ทั้งชั้นบนและชั้นล่างค่ะ
ครับ
แล้วก็ระเบียงจะเห็นได้ว่าระเบียงชั้นบนเนี่ยจะเป็นตัว L เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเดินรอบบ้านถ้าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยวิ่งกันแบบพล่านได้สบายมาก หมาไม่จำเป็นต้องลงมาข้างล่างเลย วิ่งข้างบนกันได้ เด็กเล็กเนี่ยคือมีลูกหลานเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วก็ระเบียงมิดชิดไม่มีตกมาแน่นอน
ครับ
ปลอดภัยค่ะ
พื้นยกสูงสามารถจอดรถยนต์ได้นะพี่นะ
จอดรถได้ค่ะพี่ก็จอดอยู่ทั้งจอดรถยนต์ได้จัดปาร์ตี้ได้
ครับ
เคยจัด เอ่อ รับรองรับแขกได้เป็นร้อยคนนะคะ ด้านหลังเนี่ยมีห้องน้ำส่วนต่างหาก
ครับผม
เอ่อ จาก จากบ้านข้างบนอีกสองห้องชั้นล่าง ไม่ว่าจะแขกเหรื่อมากางเต็นท์ก็สามารถที่จะใช้ห้องน้ำนี้ได้ ส่วนข้างบนก็ในแต่ละห้องก็จะมี เอ่อ ห้องนอน มีเตียง มีอะไร แล้วก็มีแอร์ แล้วก็มีห้องน้ำ โดยมีอ่างอาบน้ำร้อนด้วยหนึ่งห้องนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ส่วนบ้านเล็กเนี่ย ข้างบนก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆนะคะ ก็นอนได้สองสามคน แล้วก็ชั้นล่างจะเป็นครัวขนาดใหญ่ เต็ม เต็มพื้นที่ที่เห็น เอ่อ สีฟ้าด้านล่างเนี่ย ก็คือเป็นครัวทั้งหมดเลย
ครับข้างล่างก็เป็นครัว
ค่ะ ใช่ ประมาณสามคูณห้า สามคูณหกอะค่ะ ก็ใหญ่เลยแหละ
ประมาณสามคูณห้าเมตรถึงหกเมตรนะครับ
ค่ะ
ส่วนข้างบนมีกี่ห้องนอนครับพี่
ข้างบนบ้านใหญ่สามนะคะ
บ้านหลังเล็ก
บ้านหลังเล็กมีแค่ห้องเดียว
มีห้องเดียวนะพี่เนาะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนด้าน หลังบ้านหลังใหญ่ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งหลังมีสองห้องน้ำนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้ววัสดุที่ใช้ในการทำบ้านนะพี่ใช้วัสดุอะไรครับ
เอ่อ ตัว ตัวคานเนี่ยจะใช้เหล็ก H-beam
เหล็ก H beam
ทั้งหมด ใช่ค่ะ
ครับ
เอ่อ มีความหนาแข็งแรง เพราะฉะนั้นคุณเดินอยู่ข้างบนเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยว่าเดินอยู่บนบ้านที่ทำด้วยเหล็ก เพราะว่าเสาเนี่ยเป็นเสาปูน ส่วนคานเนี่ยเป็นคานเหล็ก แต่ว่าเป็นคานเหล็กที่แน่นหนามาก คือเดินเนี่ยทุกคนที่มาจะคิดว่าเป็นปูนทั้งหลังเลย ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ไม่ไม่รู้สึกเลยว่าเป็นบ้านเหล็ก ปลอดภัยค่ะ
ครับไม่สะเทือนเลยนะครับ
ปลอดภัยแข็งแรงไม่สะเทือนเลย ไม่ว่าจะฝนฟ้าพายุมากี่รอบบ้านเราก็ไม่มีสะดุ้งสะเทือน
ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นบ้านที่สร้างได้มาตรฐานแข็งแรงทนทานนะพี่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนเหล็กระเบียงหน้าบ้านใช้เหล็กอะไรครับพี่ดูแข็งแรงดูสวยงามนะครับ นะครับ
อ๋อระเบียงใช่ป่ะคะระเบียงจะเป็นอ่า
ใช่ครับผมเหล็กล้อมตรงระเบียง
จะเป็นเป็นเหล็กดัดอิตาลีค่ะ
เป็นเหล็กดัดอิตาลีนะครับเป็นเหล็กอย่างดีนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ซึ่ง อย่างดีค่ะ ก็คือไม่เป็นสนิม แล้วก็มีลวดลายขด ถ้าคนที่แบบว่าเอ่อเคยเคยเห็นที่ขายตาม global หรือว่าบางบางห้างเนี่ย ก็คือหนึ่งเส้นที่คุณเห็นอ่ะก็ก็น่าจะสองร้อยกว่าบาทมั้ง ตอนนี้เหล็กขึ้นเนาะ
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นราคาที่เราสร้างบ้านเมื่อตอนนู้นน่ะ ถ้าตอนนี้คุณจะใช้ราคาเดียวกันสร้างเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้แล้วก็ขึ้นมา ราคาก็แพงมาก เพราะฉะนั้นคือเอ่อซื้อไปถือว่าคุ้มมากอะค่ะ
ครับวัสดุที่ใช้ก็คือ
วัสดุที่ใช้เนี่ยดีคือเราเลือกดีทุกอย่างอะค่ะเป็นของที่ดีใช่
ดีทุกอย่างเลยนะครับ
คือที่เห็นเป็นเป็นผนังทั้งหมดก็จะเป็นอิฐมวลเบา
อิฐมวลเบา
เพราะฉะนั้นในบ้านเนี่ยจะไม่ร้อน
ครับ
นะคะ ในส่วนระเบียงก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีตที่เป็นเหมือนหมาแหงนเห็นไหมคะ
ครับ
เป็นระเบียงเป็นเป็นหลังคาเมทัลชีตแต่เราบุด้วยโฟมอย่างหนา แล้วนั่งก็จะไม่มีความร้อนไม่รู้สึก ไม่รู้สึกเลยว่ามันคือหลังคาเมทัลชีตแล้วก็ฝนตกก็ไม่มีเสียงดัง มันซับเสียงได้ดีค่ะ
ครับผมเราจะไปดูบ้านหลังที่สองกันนะพี่เนาะ
อันนี้ก็คือเหมือนสองหลังแล้วเนาะหลังใหญ่กับหลังเล็กคราวนี้มาดูบ้านหลังกลาง
ครับ อ่าหลังใหญ่กับหลังเล็กนะครับไปดูบ้านหลังกลางกันนะครับ
ค่ะ มาค่ะ
เชิญครับผมในบริเวณพื้นที่ของที่ดินทั้งหมดนะครับก็จะมีผลไม้หลากหลายอย่างเลยนะครับพี่เนาะ
มากมาย มากมาย
มากมายเลยครับ
มากมายถามว่ามันปลูกสไตล์คนเมืองเนาะต้นมะนาวอย่างเงี้ยเราก็จะเนี่ยลูกก็จะเยอะอยู่นะลูกมะนาว
ครับ มะนาวเป็นแล้วนะครับอันนี้คือมะนาวแป้นใช่ไหมครับพี่
มะนาวแป้นค่ะ
มะนาวแป้นตอนนี้แพงมากนะครับพี่ลูกหนึ่งหลายบาทนะครับ
เท่าไหร่อ่ะเจ็ดเจ็ดบาทมั้ง
เจ็ด อ่าเจ็ดแปดบาทเลยครับผม
ต้นนี้ก็น่าจะได้หลายพัน
<laughs> ใช่ <laughs> ครับพี่อันนี้คือบ้านหลังกลางนะครับเมื่อกี้เราดูบ้านหลังใหญ่กับหลังเล็กแล้วนะครับตอนนี้เป็นบ้านหลังกลางนะครับ
ใช่ค่ะก็จะมีอย่างเงี้ยเนี่ยซ้ายมือก็จะเป็นเงาะแล้วก็นี่เป็นมะม่วงเบานะคะ
มะม่วงเบานะครับ
มะม่วงนี่เยอะมาก
ลูกเต็มต้นนะครับมะม่วงเบานะครับต้นไม่สูงนะครับต้นเตี้ยๆเก็บลูกได้สบายๆ
ใช่ บ้านเนี่ยจะเป็นเป็นสไตล์สตูดิโอนะคะ ก็คือโล่ง
บ้านสไตล์สตูดิโอใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะเออก็คือโล่งแล้วก็มีชั้นชั้นลอยอยู่ข้างข้างในมีบันไดก็คือบ้านนี้จะมีสองบันไดบันไดด้านหน้าไว้ดูวิวเขาใหญ่เนี่ยค่ะก็คือด้านหน้าของบ้านเนี่ยจะเห็นวิวนู่นเลยอะค่ะไฟที่กระพริบบนยอดเขาใหญ่สวยมากขึ้นไปข้างบนเนี่ยแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีเอ่อระเบียงคือเขาเรียกว่าเหมือนชั้นลอย
ครับ ครับ ครับผม
ชั้นลอยเนี่ยก็คือนอนได้อีกหลายท่านแล้วก็บ้านหลังนี้จะมีแอร์สองตัว
จะมีแอร์สองตัวนะครับ
ใช่ค่ะเพื่อเอ่อบนระเบียง ขึ้นขึ้นไปชั้นลอยเนี่ยที่ขึ้นไปนอนก็ไม่ร้อนก็มีแอร์ด้านล่างก็มีแอร์ตัวใหญ่
ครับ สรุปสามารถมองวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เป็นบ้านหลังกลางที่ออกแบบตกแต่งได้สวยงามนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ
ลองมาดูข้างหน้าได้ค่ะจะมีต้นพวงครามกำลังออกดอกสีม่วงงาม จริงๆเมื่อสองวันที่แล้วจะม่วงม่วงเลยวันนี้จะแบบ
พื้นที่ด้านข้างของเรานี่เป็นรีสอร์ทใช่ไหมครับพี่ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่
ครับ
เนี่ยค่ะจะออกดอก
อันนี้คือด้านหน้าบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นด้านหน้าบ้านนะครับ อันนี้คือพวงคามใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
พวงคามออกดอกสวยเลยนะครับ เราจะเดินไปดูด้านหลังกันนะครับพี่ ไปดู คลองน้ำด้านหลังกันนะครับพี่ ในบริเวณพื้นที่ของเรานอกจากมีบ้านสามหลังแล้ว ก็จะมีศาลาอีกใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
มีศาลากี่หลังครับ
มีศาลาสองหลังศาลาที่อยู่ริมบ่อปลานะคะซึ่งมีตาข่ายนั่งเล่น
มีศาลาสองหลัง
ทันสมัยก็ตามร้านอาหารก็มีกันก็เลยอยากมีมั่งส่วนตัวก็เลยเนี่ยค่ะก็เลยทำเป็นเตียงแบบนี้
อ๋อครับ ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่
ตาข่าย
ตะข่ายที่ทำสปริงใช่ไหมพี่
ตาข่ายผักที่ร้านอาหารที่เขามี ห้อยๆขานั่ง นั่นนะคะที่ที่แบบร้านอาหารเลยอ่ะ
อ๋อครับ ครับและ
เป็นตาข่ายอย่างดีไม่มีไม่มีหลุดไม่มีขาดไม่มีร่วงแน่นอน
ครับ ในบ่อเลี้ยงปลาก็จะมีปลาอยู่หลายชนิดใช่ไหมพี่
มีปลานิลปลาทับทิมปลาที่กินผักกินพืชอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีมีดุกยักษ์อยู่สองตัวเพราะว่า
มีลูกยักษ์สองตัว
ไปได้มาจากที่เดิมที่ขายไปแล้วก็ไปที่ตลาดแล้วก็บอก คุยกับปลาดุกว่าตัวไหนอยากจะมาอยู่กับเราก็ ให้เราจับได้ก็จับได้ มันก็เลยอยู่เป็นเพื่อนกันตอนนี้แบบตัวเบลเลอร์เบล่าอายุยืนมาก
ครับ สามารถคุยกับปลาดุกได้นะพี่เนาะ
ได้ค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีบ่อเล็กอีกบ่อหนึ่งนะพี่เนาะ ตรงนี้ก็เป็นบ่ออีก
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ปล่อยปลาเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
ครับผม
ก็คือนี่ค่ะมาดูตรงนี้มันจะมี เขาเรียกว่ามีทางเชื่อม
มีคลองเชื่อมหากัน
มีทางเชื่อมเพื่อให้ปลาคุยกัน
อ๋อ นี่นะครับ
ใช่เพราะฉะนั้น
เป็นคลองเชื่อม
มันก็
ระหว่าง
มันก็ คือบางทีบ่อหนึ่งก็ไปเยี่ยมญาติบ่อสอง
บ่อที่หนึ่งกับบ่อที่สองนะครับ ครับ
อ่าช่วงน้ำเยอะๆมันก็ไปหาญาติแล้วพอน้ำลงบางทีมันก็กลับบ้านไม่ได้แล้วก็เติมน้ำเข้าไป
<laughs> ครับพี่ เป็นบ้านสวนอีกแห่งหนึ่งนะครับผมที่ อยู่ท่ามกลางวิวเขานะครับ เป็นวิวเขาใหญ่ โอบล้อมนะครับแล้วก็จะมีรีสอร์ท อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็มีแหล่งชุมชนหมู่บ้านนะครับ อยู่ใกล้ๆ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ มะม่วงออกดอก อันนี้ก็แบบตามภาษา ที่มีเวลามั่งไม่มีเวลามั่ง มันก็ออก ได้ประมาณนี้ค่ะ
มะม่วงออกดอกแล้วนะครับผมเต็มต้นแล้วนะครับ ต้นไม่สูงต้นเตี้ยๆนะครับ
นี่เมื่อ
เวลาเป็นลูกก็จะเก็บง่าย
อาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีเลยนะเนี่ยเนี่ยค่ะ ออกทุกต้นเลย
ครับ ตอนนี้เรามาถึงพื้นที่ด้านหลังของแปลงที่ดินแล้วนะครับผมก็จะติดคลองน้ำตอนนี้ยังมีน้ำไหลอยู่นะครับ
ก็จะเหมือน น้ำตกเล็กๆที่ไหลผ่านบ้านเรา
ด้านหลังติดคลองน้ำประมาณเกือบแปดสิบเมตรใช่ไหมครับพี่
อันนี้เป็น เอ่ออันนี้เป็นน้ำไอ้นี่ค่ะ อันตรงนั้นไม่ใช่คลอง ตรงนี้เป็น
ไม่ใช่คลองใช่ไหมครับ
น้ำที่เรา เอ่อเหมือนเหมือนเป็นน้ำล้นเข้ามาเพื่อใช้ในการเกษตร
อ๋อมีน้ำตลอดทั้งปีใช่ไหมพี่
ค่ะ แต่ว่าคลองเนี่ยคลองจะอยู่นอกรั้วนะคะ
อ๋อคลองอยู่นอกรั้ว
ค่ะรั้วเนี่ยเป็นของเรา
ครับ
คลองอันนี้ไม่ใช่คลอง อันนี้คือเป็นน้ำไว้ดูดใช้ แต่ว่าตัวคลองมันอยู่ด้านนอก
อ๋อ ครับมีคลองอยู่ด้านนอกแต่ส่วนตรงนี้คือน้ำที่เราเอาไว้ใช้ทำการเกษตรมีน้ำตรงนี้ตลอดทั้งปีไหมครับพี่
ตลอดทั้งปีค่ะ
ตลอดทั้งปีเลยนะครับ คลองด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นคลองน้ำล้น ไว้สำหรับทำการเกษตรนะครับส่วนคลองจริงก็จะอยู่ด้านหลังรั้วที่เป็นสังกะสีอยู่นะครับ ตรงนี้ทางเจ้าของที่ดินท่าน ทำคลองเข้ามา เป็นฝายน้ำล้นเพื่อจะทำการเกษตรนะครับ ดูพื้นที่ด้านหลัง ที่มีผลไม้นะครับ หลากหลายมากมายเลยนะครับ ผลไม้ของเราตรงนี้ก็จะมีมะม่วงมีกล้วยนะครับ มีขนุน แล้วอย่างอื่นมีอะไรบ้างพี่
ที่ไอ้ตรงบ้านเล็กนะเดินไปด้านหน้าลืมลืมชี้ให้ดูก็คือมีหม่อน
มีหม่อน
หม่อนออกเยอะมากแบบมหาศาลอันนี้ก็มีขนุนเนี่ยค่ะออกลูกอยู่
ครับ ขนุนออกลูกอยู่นะครับ
อันนี้มัน อาจจะอันนี้ออกปีแรกตัวนี้ปีแรก
ขนุนปีแรกนะครับแล้วมีทุเรียนบ้างไหมครับพี่ ได้ปลูกทุเรียนไหม
อุ้ยทุเรียนมีค่ะแต่ว่ามันต้นเล็กเราปลูกต้นเล็กๆทุเรียนมันใช้เวลานานต้องมีห้าปี
ทุเรียนใช้เวลานานนะครับพี่เขาเพิ่งปลูกนะครับเป็นต้นเล็กๆนะครับ
นี่ค่ะนี่ก็ อีกต้นหนึ่ง
นี่ก็จะเป็นขนุนนะครับ
อุ้ยนี่ก็ สงสัยน่าจะเด็ดได้แล้วเนี่ย
ลูกใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่แก่เนี่ย แล้วก็มีมะนาวอีกเนี่ยแล้วก็ปลูกปลูกทิ้งปลูกขว้างเงี้ยมันก็ขึ้นเนี่ยค่ะ เนี่ยแทบไม่ได้ดูแลเลย เนี่ยก็นิ่มอยู่
ครับ
มีอีกสองต้น
มะนาวเต็มต้นเลยนะครับ
แต่กล้วยเนี่ย คือถ้าโลกใกล้แตกไปอยู่ที่เนี่ยนะก็ไม่อดตายเพราะว่ากล้วยเยอะ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นด้านหลังของบ้านนะครับ
มะพร้าวเห็นไหมจะมีมะพร้าวน้ำหอมเยอะมากไปได้พันธุ์มาจาก ราชบุรีนะคะ เนี่ยมะพร้าวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย
มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยได้พันธุ์มาจากราชบุรีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านหลังของบ้านนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูง ลมพัดผ่าน เย็นสบายนะครับ ใต้ถุนบ้านก็สามารถที่จะจอดรถยนต์ได้นะครับ เป็นพื้นที่สูงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ อยู่ด้านข้างของตัวบ้าน มีหนึ่งหลังสองห้องน้ำนะครับผม ในส่วนตรงนั้นก็จะเป็นส่วนของผลไม้นะครับ มีกล้วย มีฝรั่ง แล้วมีอะไรอีกครับพี่ ตรงนั้นมะยงชิดเนาะ
ใช่ค่ะมะยงชิดมะปราง
ก็จะประมาณนั้น ครับผม
เงาะ อันนี้อันนี้จะเป็นดงหม่อน
ดงหม่อนนะครับ ตรงนี้คือดงหม่อนนะครับ
จำปี
นี่คือจำปีนะครับ มีวิวเขาล้อมรอบที่สวยงามเลยนะครับ ราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ทั้งหมดใช่ป่ะคะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยสี่ไร่สี่สิบห้าวันนี่คือยี่สิบล้านค่ะ
ยี่สิบล้านบาทนะครับ
แต่ แต่ บางคนบอกเวอร์เปล่าไม่เวอร์ค่ะ <laughs> ราคานี้แบบ เออเราลงทุนไปเยอะพอสมควร ถ้า อืมก็ฉันไม่ได้ต้องการสี่ไร่อะเนาะฉันต้องการบางส่วนก็ เราก็จะแบ่งขายในส่วนของ ที่มีบ้านเล็ก แล้วก็ เนื้อที่ประมาณสองไร่อย่างเงี้ยกับบ้านเล็ก
ครับ
ค่ะ
เราก็ได้ฟังท่านเจ้าของบ้านสวนท่านได้พูดอธิบายเกี่ยวกับบ้านของท่านให้เราได้ฟังกันแล้วนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด สี่ไร่ สี่สิบห้า ตารางวา มีบ้านสามหลัง บ้านหลังใหญ่และบ้านหลังเล็กจะอยู่ติดกันนะครับ ส่วนบ้านหลังกลางก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งของสวนนะครับ ถ้าท่านใดต้องการทั้งหมด สี่ไร่พร้อมบ้านก็ได้นะครับ หรือถ้าหากท่านใดต้องการเป็นบางส่วน หรือสองไร่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือสนใจต้องการอยากได้บ้านสวนแปลงนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับที่ดินแปลงใหม่ๆนะครับ ท่านที่สนใจบ้านสวนแปลงนี้นะครับ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง YouTube ที พี คนรักดี และทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ